ส่วนเรื่องเขมรนะครับ มันก็ ผมว่ามันแปลกๆนะข่าว <laughs> คือไทยเราเนี่ย นะครับดำเนินการจะเอาผิดกับฮุนเซนไอ้เรื่องของการปล่อยคลิปเสียงสนทนา นะครับกับนางสาวแพทองธารนะครับของเรามีการแจ้งความกัน แจ้งความกับตำรวจไซเบอร์นะครับ ผมก็ไม่รู้ด้วยว่าข้อหาอะไรนะครับนะอันนี้เนี่ยทางตำรวจเขาก็บอกว่าสรุปสำนวนได้แล้วเดี๋ยวจะส่งให้กับอัยการสูงสุดวันจันทร์ นะวันจันทร์ ที่ต้องส่งให้กับอัยการสูงสุดเพราะว่าเป็นความผิดนอกราชอาณาจักร ข้อหากระทำการอันเป็นภัยต่อความมั่นคงภายในราชอาณาจักรและพรบคอมพิวเตอร์ท่านผู้ฟังครับ <laughs> นะครับนะเขาบอกว่า ไอ้ขั้นตอนจากนี้ก็เป็นหน้าที่ของอัยการสูงสุดที่จะพิจารณาสำนวนว่าดำเนินการเอาผิดหรือไม่ ซึ่งก็หากผิดนี่ก็จะ มีการออกหมายจับแล้วก็ประสานตำรวจสากลนะครับ นะเพื่อออกหมายแดงนะครับนะดำเนินการจับกุมกันต่อไป มันจะได้ไหมเนี่ยมันทำการไม่ได้มาทำการในประเทศเรานะกฎหมายมันเอื้อมไปถึงแล้วนะ กฎหมายเรามันก็ใช้เฉพาะในประเทศเราเนี่ย นะถ้ามันไม่ได้มานั่งทำความผิดนะในประเทศเราเนี่ยมันจะใช้ได้เหรอกฎหมายเนี่ย นี่ถ้าหากว่าฟ้องไม่ได้นะเอาผิดไม่ได้มันไม่หัวเราะเยาะเราเลยนะ มันจะไม่เย้ยเราเหรอนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับนะไอ้ก๊กอ่านสรุปแล้วยังไม่ได้จับใช่ไหมล่ะข่าววันก่อนบอกไปจับที่บางนาน่ะ นะครับนะ บางข่าวก็บอกว่าแค่เพิ่งออกหมายจับบางข่าวก็บอกว่าเอาไปจับแล้วที่บางนาแล้วก็มวยตัวหมดนะ <laughs> ข่าวอ่ะ เรื่องนี้ทางตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะประสานตำรวจสากลส่งหมายแดงให้กับประเทศสมาชิก นะครับสมาชิกอะไร หวังจะให้ช่วยกดดันบีบ นะบีบเขมรให้ส่งตัวมารับโทษที่ประเทศไทยก็ว่างั้นนะ มันไอเรื่องของมันเป็นอะไรนะหัวหน้าแก๊งไอพวกคอเซ็นเตอร์พวกค้ามนุษย์อะไรพวกนี้ไง ก็มันไม่ถ้ามันไม่ได้มากระทำการในประเทศเรากฎหมายมันจะใช้ได้เหรอ ถ้ามานั่งสั่งการอะไรอยู่ที่เขมรนะกฎหมายมันเอื้อมไปถึงเหรอผมก็งงนะไม่ใช่อะไรนะครับ คือจะฟ้องแก้เกี้ยวอะไรไงหรือเปล่าเนี่ย ถ้าฟ้องแก้เกี้ยวอะไรพวกนี้เนี่ยแล้วมันโดยที่รู้อยู่ว่ามันอาจจะทำอะไรไม่ได้แล้วถ้ามันทำไม่ได้จริงๆแล้วมันก็หัวเราะเยาะเรานะ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่ก็ทางพลตำรวจเอกธัชชัยปิตินีรบุตรเนี่ยเจรตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็หัวหน้า หน่วยงานสำคัญในการต่อต้านอาชญากรรมแก๊งคอลเซ็นเตอร์และการค้ามนุษย์ก็กล่าวถึงกรณีการสืบสวนคดีไอ้นายก๊กอานครับนายทุนเขมรรายใหญ่ที่เป็นเจ้าของอาคารสแกมเมอร์แล้วก็คาสิโนหลายแห่งในเขมรแล้วก็บอกว่าในส่วนของคดีเนี่ยอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเกี่ยวกับใครจะเป็นไทยหรือกัมพูชาจะดำเนินคดีทั้งหมดอ่ะรวมถึงจะยึดทรัพย์ด้วยนะ ซึ่งตอนนี้ตำรวจไซเบอร์อยู่ระหว่างขยายผล สัปดาห์นี้ก็จะมีการออกหมายจับเพิ่มเติม น่าจะสัปดาห์หน้านะเพราะว่าสัปดาห์นี้มันหมดสัปดาห์ไปแล้วเนาะ ส่วนการตรวจค้นที่ผ่านมาเนี่ยของตำรวจไซเบอร์พบเพียงแค่บุคคลที่ถูกตั้งข้อหาหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายซึ่ง การติดตามตัวนายก๊กอานเนี่ยจากข้อมูลเนี่ยไม่พบว่าอยู่ในประเทศไทยนะรวมถึงขณะที่ออกหมายจับเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในเมืองไทยนะซึ่งเจ้าหน้าที่ได้มีการประสานกับตำรวจสากลแล้วเพื่อติดตามตัวว่าอยู่ในประเทศไหนหลังจากนี้ก็จะมีการออกหมายแดงแล้วก็ส่งให้ประเทศสมาชิกอินเตอร์โพลนะครับ190 แห่งทั่วโลกให้ได้รับทราบ นะครับ190 กว่าประเทศไม่ใช่เฉพาะอาเซียนนะเนาะนะเขาบอกว่านายก๊กอานเนี่ยใช้หนังสือเดินทางของกัมพูชา ขณะที่หลานสาวในก๊กอานเนี่ยใช้บัตรประชาชนคนไทยปลอมหรือเปล่าอันนี้ต้องไปตรวจสอบก่อนถ้าว่าใช่ก็จะดำเนินการตามกฎหมาย แล้วก็ดำเนินคดีนะกับคนที่ออกบัตรให้ด้วย เนี่ยเขาบอกว่า ส่วนผู้ที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายก็อยู่ระหว่างสอบสวนสืบสวนขยายผลนะแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานให้ครบกระบวนการแล้วเดี๋ยวเขาจะแถลงข่าวอีกทีนะซึ่งก็ตอนนี้มีพยานหลักฐานของไทยที่ชัดเจนแล้วแล้วก็มีหลักฐานของ FBI ด้วยจึงสามารถไปขอศาลออกหมายจับได้โดยจากหลักฐานที่มีเจ้าที่เชื่อว่าในก๊กอานเป็นเจ้าของอาคารที่เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือสแกมเมอร์หลายแห่งนะอันนี้ก็อยู่ระหว่างการขยายผลส่วนการจะออกหมายจับคดีอื่นเพิ่มเติมหรือเปล่าก็ต้องดูว่าเป็นรูปแบบกระบวนการหรือไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการหลอกประชาชนหรือไม่นะแล้วก็เรื่องของการฟอกเงินด้วยนะซึ่งต้องตรวจสอบเส้นทางเงินว่าเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ นะคร่าวๆก็แล้วกันนะแต่ยังไงเสียผมก็งงนะ <laughs> เราจะไปดำเนินการได้เหรอในเมื่อมันอยู่นอกราชอาณาจักรเราเนี่ย นะครับ อ่ะได้ไม่ได้ก็รอดูกันต่อไปกันแล้วกัน ไอ้หมอนี่มันโหดนะครับ ชักปืนจ่อยิงหัวเพื่อน6 นัดตายคาที่ หนีข้ามแดนไปกบดานไปมีเรื่อง กับวัยรุ่นเจ้าถิ่นอีกนะจนอยู่ไม่ได้นะครับมันก็เลยต้องย้อนกลับมาอ่ะตำรวจรออยู่แล้วก็เลยรวบเลยตามหมายจับ นี่ก็พลตำรวจตรีวิทยาศรีประเสริฐภาพผู้บังคับการกองปราบนะครับนะก็สั่งการผู้ใต้บังคับบัญชาไปทำการจับกุมตัวนายอานัท อายุ 28 ปีครับจับตามหมายจับศาลจังหวัดนราธิวาสข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามประกาศสืบจับของตำรวจประจำปี 68 นะครับ ไปจับได้ที่หน้าคอนโดแห่งหนึ่งที่คลอง 1 ปทุมธานีนะ ทั้งนี้นะนี่ก็ทราบว่าเมื่อปี 66 ขณะนายอานัทนี่นั่งดื่มน้ำชาอยู่ที่ร้านแห่งหนึ่งในอำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาสระหว่างนั้น พรรคพวกเก่าก็คือในมะ เข้ามานะมาที่ร้านแล้วก็หาว่าไอ้นายอานัทนี่เกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดไอ้นายอานัทก็โกรธแค้นจนขาดสติครับชักปืน 11 มม. เข้าไปจ่อยิงหัวในมะ 6 นัดจนตายทันที หลังก่อเหตุนายอานัทนี่ก็หนีข้ามแดนนะไปประเทศเพื่อนบ้านนะแล้วคงจะมาเลเซียนั่นแหละนะครับทางใต้ ตำรวจนำพยานหลักฐานยื่นศาลจังหวัดนราธิวาสขอออกหมายจับ หลังจากหนีข้ามแดนไปแล้วพักอยู่ที่นั่นก็เป็นเวลา 7 เดือนปรากฏว่าไม่สามารถที่จะหลบซ่อนตัวอยู่ได้ตลอดเพราะว่า ไปมีปัญหากับวัยรุ่นเจ้าถิ่นอีกนะครับนะอยู่ไม่ได้เขาจะรุมกระทืบเอา ก็เลยตัดสินใจข้ามแดนกลับมาประเทศไทยผ่านทางช่องทางธรรมชาติเจ้าหน้าที่เขานะตามอยู่ตามดมกลิ่นอยู่ท่านผู้ฟังรับจนรู้ว่ากลับมาแล้ว นะนู่นเลยดมไปดมมารู้เลยนะครับว่าไปหมกอยู่ที่คอนโดมิเนียมแถวแถวคลอง 1 ปทุมธานีก็เลยเอาหมายจับไปแล้วครับจับกลุ่มตัวไว้ได้นะเบื้องต้นให้การรับสารภาพเจ้าหน้าที่เอาตัวกลับสภ.ละแงะดำเนินคดีตามกฎหมาย นะเพื่อนกันแท้ๆถ้ามันไม่รู้มันจะพูดได้ไงเนาะไอ้นี่ก็โมโหเองเพื่อนปากโป้งครับ ยิงแล้วตายเลย อ่ะนี่ผู้หญิงคนนี้ อายุ 52 ปีแล้วครับ เจออดีตผัวมาขู่ฆ่าแล้วก็บุกมาเผาบ้านครับ วอดหมดเกลี้ยงเลยนะต้องออกมานอนอยู่ริมทาง กำนันสาโรธลายสุวรรณครับกำนันตำบลคลองตะเกลาครับผู้ใหญ่สงบพินโยพันธ์ครับรุดตรวจสอบให้กำลังใจบ้านที่ถูกไฟไหม้กลางดึกที่ผ่านมาซึ่งเป็นของนางสวาทเมืองแก้วอายุ 52 ปี ก็อยู่ที่หมู่ 13 บ้านเกาะกระทิงตำบลคลองตะเกลาอำเภอท่าตะเกียบฉะเชิงเทราเมื่อไปถึงก็พบชาวบ้านนั่งกันอยู่เต็มถนนเลยนะแล้วก็เจอภาพที่สุดจะเศร้าก็คือนางสวาทเมืองแก้วหลั่งน้ำตาเล่าด้วยความดีใจครับที่กำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็นักข่าวมาเยี่ยมให้กำลังใจแต่ก็เสียใจที่อดีตผัวเนี่ยมันบุกมาเผา เผาบ้านสวัสดเลยเนี่ยตอนนี้สงสารหลานนะไม่มีชุดนักเรียนจะใส่ไปโรงเรียนเลย ถูกเผาเกลี้ยง นะครับเสื้อผ้าจะใส่นอนนี่ก็ยังไม่มีนะ ที่หลับที่นอนก็ไม่มีนี่ต้องออกมานอนริมทางเนี่ย โดยสภาพภายในบ้านเพราะว่าข้าวของเครื่องใช้เสียหายหมดเลย ทีวีเพิ่งจะซื้อตู้เย็นเครื่องเสียงอุปกรณ์งานเชื่อมเหล็กเสื้อผ้าไม่เหลือเลยวอดหมดเกลี้ยงเลยนะ ที่นอนหมอนมุ้งมันก็ลากมากองเผารวมกับเสื้อผ้ากลางบ้านจนหลังคาระเบิดทะลุเลยเนี่ย แล้วเขาถามว่าป้าประวัตินะกังวลอะไรหรือเปล่าเนี่ยประวัติตอบทั้งน้ำตานองหน้าเลยหันไปหากำนันสารโลแล้วก็ผู้ใหญ่บอกว่ากลัวมันเอง กำนันถามกลัวใครแล้วก็กลัวอดีตผัวนี่แหละมันชื่อสุชาตินามบุตรอายุ58ปีกลัวมันจะกลับมาฆ่าเพราะมันขู่อาฆาตเอาไว้ โดยก็เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงหัวค่ำวันพุธที่9เนี่ยนะอดีตผัวที่เลิกลากันไป2ปีกว่าเดินบุกเข้ามาในบ้านมาด่าตนเองหาเรื่องแล้วก็พกมีดยาว50เซนมาขู่จะฆ่าตนเองก็ต้องพาหลานไปขอนอนที่บ้านยายห่างไป